Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง Line at at around the world tour Top of the World วันนี้ตามรอยพระราชนิพนธ์มุ่งไกลในรอยทรายของกรมสมเด็จพระเทพ ฟังเรื่องราวการเสด็จพระราชดำเนินไปในเส้นทางที่แสนยาวไกล เส้นทางสายแพรไหม และสัมพันธไมตรีอันงดงามระหว่างไทยจีน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ซึ่งเราเพิ่งผ่านวันแห่งความรัก ถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งความรัก และปีนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ของความรักสีม่วงกันทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปีนี้พี่ตะเกิงสังเกตมาว่าในหน้าฟีด Facebook เกือบทั้งสัปดาห์เลยเนี่ย
ครับ
เป็นสีม่วงกันทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็เป็นปีแรกเลยที่เป็นวาเลนไทน์สีม่วง นะครับ
<laughs> สมเด็จพระเทพ
สมเด็จพระเทพเพราะว่า แสดงให้เห็นเลยว่าคนไทยเราเนี่ย รัก องค์กรมสมเด็จพระเทพเนี่ย
ครับ
มากนะครับพี่แล้ว คนรุ่นเราสองคนเนี่ยยังติดเรียกว่าสมเด็จพระเทพ แต่จริงๆถ้าเรียกให้ถูกคุณจะเรียกว่ากรมสมเด็จพระเทพนะครับซึ่ง
ครับ
คนอาจจะไม่รู้หรอกว่าว่าคนที่รักสมเด็จพระเทพเนี่ยรักมากมายขนาดไหน
ครับ
จนกระทั่งมีเรื่องที่ไประคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโหเราเห็นแล้วว่าพลเมืองดีของประเทศไทยเนี่ยลุกขึ้นมาแบบใช้สีม่วงกันหมดเลย
เป็นการแสดงออกถึงความคิดนะ
ครับ
คือคนเราเนี่ยฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะแสดงออกทางความคิดในเชิงลบ
อ่า
ต่อบุคคลที่เรารักอีกกลุ่มหนึ่งก็แสดงออกในเชิงบวกเมื่อมันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคนกลางก็คือรัฐบาลก็จะต้องหาทางที่จะไม่ให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยมานานแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อืม อืม
ใช้ความก้าวร้าวเป็นหลัก
อืม
โดยที่ลืมไปว่าคนรุ่นก่อนๆนั้นเขาทำอะไรให้กับแผ่นดินนี้มาบ้าง
อืม
นะครับ
จริงๆแล้วจะบอกว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยใช้ความก้าวร้าวเนี่ยจะโทษเด็กซะทีเดียวก็ลำบากมันต้องโทษที่ผู้ใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยที่
ไปปลุกระดม
ไปปลุกระดมแล้วก็ไป
ให้ข้อมูลผิดๆนะ
ทำให้เด็กพวกนี้เนี่ยมีความคิดแล้วก็มีอุดมการณ์อุดมคติซึ่งหลุดไปจากโลกของความเป็นจริงหลายครั้งหลายหนเนี่ยเราเห็นเด็กกลุ่มนี้เนี่ยทำอะไรเนี่ยเกินกว่าวิถีความเป็นจริงหรือความเป็นจริงที่ทำได้ไม่ว่าจะเป็นการไปพยายามที่จะฝ่าฝืนกติกาของโรงเรียน <laughs> การทำอะไรที่มันแบบก้าวร้าวเกินความเป็นจริงในขณะที่เขาพยายามเรียกร้องว่านี่คือสิทธิเสรีภาพของเขาแต่เขาไม่ได้เคารพในสิทธิเสรีภาพของคนอื่นคือเขามีชีวิตซึ่ง
ครับ
อยู่บนความคิดที่พ้นจากโลกของความเป็นจริงเนี่ย
ครับ
ในขณะที่คนเราจะอยู่ในโลกความเป็นจริงได้เนี่ยมันต้องอยู่ในบริบทของชีวิตจริงซึ่งอยู่ในสังคมจริง
ผมเนี่ยชอบพูดถึงคลิปของนักร้องดังของอเมริกาคนหนึ่งเสมอเลยเวลาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือจอห์นนี่แคชจอห์นนี่แคชเนี่ยเป็นนักร้องคันทรีที่มีชื่อเสียงมากเขาเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตในยุโรปแล้วก็กลับมาแสดงคอนเสิร์ตที่เท็กซัสแล้วเขาก็บอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งไปเผาธงชาติสหรัฐ
อืม
ซึ่งเขาก็บอกโอเคนั่นก็เป็นสิทธิเสรีภาพของคุณเราไม่ว่าอะไรแต่ธงชาติเนี่ยสำหรับคนสหรัฐแล้วเนี่ยมันเหมือนคัมภีร์ไบเบิลนะคือเขาเนี่ยกับธงชาติเขาเนี่ยเขารักมากจอห์นนี่แคชก็พูดอยู่บน stadium ในการแสดงคอนเสิร์ตว่าคุณมีสิทธิเสรีภาพในการเผาธงชาตินั่นเป็นสิทธิเสรีภาพคุณแต่ผมก็มีสิทธิเสรีภาพที่จะยิงคุณได้เหมือนกัน นี่ก็คือเสรีภาพผมเพราะอะไรนี่คือเสรีภาพไงแล้วคนอเมริกันก็คือว่าถือปืนอะเท็กซัส <laughs> ทางใต้
ใช่เท็กซัสเป็นเมืองที่
คือ
เสรีเรื่องปืน
คือเสรีภาพเนี่ยมันทำได้แต่อย่าไปทำให้เกิดความขัดแย้งกันเคสเนี้ยเอาในเมืองที่มันเป็นประชาธิปไตยที่สุดในโลกนี่แหละ เขานับถือเขารักธงชาติเขา
อือฮึคือเสรีภาพของแต่ละคนเนี่ยมันต้องอยู่บนพื้นฐานของการเคารพเสรีภาพของคนอื่นเช่นกัน
อย่าไป อย่าไปล้ำละเมิดโอเค
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะพลเมืองดีคนไทยที่รักในกรมสมเด็จพระเทพกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านได้รับการยกย่องแล้วก็เป็นที่รักของคนในประเทศจีนมาก
ครับ
จนถึงขนาดได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าหญิงหยกแห่งกรุงสยาม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราเวลาเราเดินทางไปจีนเนี่ยเรามักจะพูดคุยกับไกด์จีนชาวจีนที่คิดถึงเมืองไทยนะฮะ
ครับ
เรื่องสองเรื่องนะคุณวิเทียนที่ว่าอยากจะเล่าสู่กันฟังคือว่า วันก่อนเนี่ยผมไปเมืองจีนผมก็ถามน้องๆคนจีนว่าสมเด็จพระเทพเป็นยังไงนะไกด์จีนก็บอกว่าคนจีนเนี่ยรักมากนะคือเคารพนับถือเพราะว่าท่านเนี่ยเคยได้รับการโหวตให้เป็นหนึ่งในสิบบุคคลที่คนจีนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นมิตร
อืม ใช่
ที่แท้จริง
อ่า
คะแนนโหวตของท่านนี่หลายล้านนะ
คะแนนโหวตของท่านอันดับหนึ่งเนี่ยทิ้งอันดับสองแบบลิบเลยอะ
แล้วก็ในจำนวนสิบคนนั่นน่ะเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสองสามคนเท่านั้นเองนะ
อืม
อีกที่เหลือเนี่ยเป็นคนที่แบบ ในในศตวรรษก่อนน่ะในยุคก่อนน่ะเพราะนั้นเนี่ยเราก็มานั่งคิดว่าในสังคมจีนเนี่ยในหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยสมเด็จพระเทพเนี่ยถ้าเราอ่านประวัติก็คือว่าตอนที่ท่านสำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์เนี่ย
ครับ ครับ
ท่านอยากจะไปต่อวิชาภาษาเยอรมัน
ครับ
แต่ว่าสมเด็จพระราชินี บอกว่าทำไมไม่เรียนภาษาจีนสมเด็จพระก็เรียนภาษาจีน
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยเปิดสัมพันธไมตรีกับประเทศจีนแล้วในสมัยอาจารย์คึกฤทธิ์แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ไอ้สงครามระหว่างเรื่องโดมิโนเนี่ยมันก็คุกคามประเทศไทย
ครับ
จนกระทั่ง เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย มาที่ประเทศไทยเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วเติ้งเสี่ยวผิงก็ไปพระราชพิธีอุปสมบทของในหลวงรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันด้วยหลังจากนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นจากที่เรากับจีนมีปัญหากัน
ครับ
แล้ว สมเด็จพระเทพก็เรียนภาษาจีนจากนั้นท่านก็เสด็จเมืองจีนเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สี่สิบสาม ปี
ปีสองสี่นั้นผมยังอยู่มัธยมศึกษาตอนต้นอยู่เลย
ครับและพอถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคือ ยี่สิบสาม ปีผ่านไปเนี่ย
ครับ
จาก สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านเสด็จครบทุกมณฑลใช้เวลา ยี่สิบสาม ปี
ทุกมณฑลในประเทศจีนที่แบบที่ยิ่งใหญ่มหาศาลอย่างนั้นนะครับ
ในประเทศจีน ใช่แล้วก็ พอมาถึงปีที่แล้วท่านเสด็จประเทศจีนเนี่ยครบ ห้าสิบ ครั้งคือน่าจะเป็นผู้นำคนเดียวในโลกถ้าผมให้
ที่เดินทางไปเยือนจีนได้
ยังเป็นทางการ
บ่อยขนาดนั้น
ในระยะเวลา สี่สิบ กว่าปีแทบจะเรียกว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็น เอกอัครราชทูตถาวรของประเทศไทยประจำแผ่นดินใหญ่จีนเลยคือไปที่ไรเนี่ยเราจะเห็นว่าในบรรดาผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของจีนเนี่ย สมเด็จพระเทพเนี่ยท่านสัมผัสมาหมดแล้ว
ครับ
รู้จักกันตั้งแต่เนี่ยล่าสุดที่หวังอี้มาเมืองไทยเนี่ย
ฮะ
เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วอ่ะเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ
ฮะ ครับ
ก็เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพ
ฮะ
เพราะว่าเมื่อท่านเดินทางไปจีนเนี่ยบุคคลต่างๆสมัยนั้นน่ะสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยก็ยังอยู่ในวัยรุ่นและเติบโตขึ้นมาตามขั้นตอนท่านก็เห็นมาหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเพื่อนกันไปแล้วก็เนี่ยเป็น
ฮะ
เอกอัครราชทูตถาวรประจำประเทศจีน
คือท่านเนี่ยทรงภาษาจีนได้อย่างดีมากสามารถที่จะมีพระราชดำรัสเป็นภาษาจีนเนี่ย
ครับ
คือได้ได้โดยไม่ต้องใช้ล่ามเลยเวลาขึ้นเวทีที่จีนเนี่ย
ครับ แล้วก็ถ้าเราจำได้ตอนที่จีนจัดโอลิมปิก
ครับ
ฤดูหนาวที่ปักกิ่งเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะ
ครับ
ท่านก็เสด็จไปแล้วก็ท่านก็ไปประทับอยู่บนอัฒจันทร์กล้องเนี่ยจับไปที่ท่านพวกเราเห็นจากเมืองไทยนะผมก็ไปถามไกด์จีนตอนที่เราไปแยงซีว่าภาพนั้นน่ะเขาบอกภาพนั้นน่ะคนจีนเป็นพันล้านนะ
ครับ ครับ ฮะ
เห็นเหมือนกัน
ครับ
คือกล้องเนี่ยจับไปที่สมเด็จพระเทพเลยแล้วคุณวิเทียนเรามานั่งลองนึกดูนะว่าในสังคมจีนเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็ยังคงเป็นสังคมที่จำกัดในเรื่องการสื่อสาร
ครับ อืม
นะฮะแต่ว่าสี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมคนทั้งประเทศจีนเนี่ย ถึงได้รู้จักพระเทพอย่างกว้างขวางนั่นหมายความว่ารัฐบาลจีนเนี่ย ส่งเสริมให้คนทั้งประเทศจีนให้คนส่วนใหญ่ได้รู้จักสมเด็จพระเทพผ่านสื่อของจีน
อืม ครับ ครับ
ทั้งทีวีทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งอะไรคือมัน มันเป็นไปไม่ได้ที่ในประเทศสังคมนิยมเนี่ยจะไม่ใช้ กระบอกเสียงของตัวเองเนี่ยประชาสัมพันธ์บุคคลสำคัญ
ฮะ ฮะ
ท่านใดท่านหนึ่งนึกออกไหมนั่นหมายความว่าการที่ท่านเสด็จไปเนี่ยรัฐบาลจีนตลอดระยะเวลาสี่สิบปีเนี่ยไฟเขียวตลอดเลย
ฮะ ให้ความสำคัญกับท่าน
คือภาพท่านเนี่ยจะปรากฏอยู่ทุกที่ไปทุกที่ห้าสิบมณฑล นะฮะไปทุกจุดทุกทางเนี่ยคนจีนได้รับรู้ข่าวสารจากรัฐบาล
ครับ
ถึงเรื่องของมิตรผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ตลอดเวลา
ครับ
อันนี้ผมเลยคิดว่านี่คือสิ่งที่บุคคลคนหนึ่งเนี่ยได้ทำให้กับประเทศไทยแล้วก็ถ้านับสถิติของการเป็นบุคคลที่เยือนจีนมหาอำนาจเนี่ยเราไปจีนตั้งแต่จีนยังเป็นยังไม่ใช่ superpower
ครับ
จนปัจจุบัน
ฮะ
นะสม่ำเสมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าน่าเสียดายที่คนที่จะเข้ามาบริหารประเทศคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภา เป็นพรรคการเมืองใหญ่เป็นคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นว่าที่นายกอะไรเนี่ย
อ่า
ไม่ได้มีความรู้ แล้วก็ ไม่ได้มีความสำนึกเลยว่า
คือ
จะบอกกล่าวผู้คนเนี่ยให้เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับคือไม่ได้ตระหนักแต่ว่าเรามีเพชรเม็ดงามอยู่ในเมืองไทยแล้วสมควรที่จะต้องแบบทนุถนอมรักษาขนาดไหนคนที่ <laughs> คนที่คิดว่าจะประกาศตัวเองเป็นอดีตว่าที่นายกรัฐมนตรีคืออย่างนั้นเนี่ยนะครับแต่ว่าที่จีนเนี่ยคือพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จตั้งแต่อย่างที่พี่ตะเกอบอกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในสมัยนั้นเนี่ยการเดินทางในจีนไปในที่ใดๆก็ตามเนี่ยมันยังทุรกันดารลำบากกว่านี้มาก
ครับ
แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่พระองค์ท่านเสด็จไปที่ไหนแล้วเขาจะมีการเตรียมห้องสุขาห้องเครื่องอะไรต่างๆให้สมเกียรติสมฐานะท่านคือ
นึกถึงสี่สิบ
หนึ่งปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
สี่สิบสามปี
นึกถึงว่า สี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยสภาพของประเทศจีนเนี่ยยังคือห้องน้ำเนี่ยก็ยังเป็นเรียกได้ว่าเป็นส้วมหลุมอะจะเป็นส่วนใหญ่ไอ้ส้วมแบบที่เป็น western หรือแบบชักโครกเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
ครับ
นะครับ
ก็ไปตามอัตภาพของยุคนั้นน่ะนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้สี่สิบ
ฮะ
สี่สิบสามปีผ่านไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมากนะฮะแล้วเราเวลาเราไปเส้นทางสายไหมเนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมไปทุกครั้งเนี่ย นะหรือที่คุณวิเทียนไปเนี่ยเราก็จะ นึกถึง พระราชนิพนธ์มุ่งไกลในรอยทรายเสมอ
ครับ
นะซึ่งเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ย เดี๋ยวมาลองย้อนดูว่า
ฮะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะ
ฮะ
ก็ประมาณสักสามสิบสี่ปีที่แล้วเนี่ย
สามสิบสี่ปีที่แล้วพระองค์ท่านเสด็จเส้นทางสายไหมเนี่ย
สามสิบสี่ปีที่ท่านไปเส้นทางสายไหมนะ ดูซิว่าท่านไปไหนบ้าง
ครับ
นะ
แล้วคุณผู้ชมลองนึกดูนะว่าเมื่อสามสิบสี่ปีที่แล้วเนี่ยความยากลำบากในการเดินทางในเส้นทางสายไหมเนี่ยมันต่างจากปัจจุบันนี้แบบ ลิบลิบลับเลยอ่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้เดินทางโดยซูเปอร์ไฮเวย์รถไฟความเร็วสูงทุกอย่างทันสมัยหมดในเส้นทางสายไหมสะดวกสบายในขณะที่ตอนที่ท่านเสด็จตอนนั้นเนี่ยยังทุรกันดารเนี่ยเรียกได้ว่าน้องๆยุคสมัยพระถังซัมจั๋งเสด็จเลย
ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะ
นะครับเดี๋ยว พักสักครู่ครับ พระองค์ท่านเนี่ยเป็นนักประวัติศาสตร์อยู่แล้วและมีความสนพระทัยในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะการเดินทางตรงนั้นเนี่ยพระองค์ท่านต้องอาศัยความอดทนมากเพราะว่าเดินทางเส้นทางสายไหมเนี่ยร่วมๆ
ครับ
สี่พัน กิโลแล้วการเดินทางซึ่งสมัยที่ยังไม่มีซูเปอร์ไฮเวย์ไม่มีรถไฟความเร็วสูงห้องน้ำยังไม่สะดวกสบายเหมือนกับที่เราท่านไปในปัจจุบันนี้เนี่ยซึ่งมันสะดวกสบายมากเนี่ยมันต้องยากลำบากขนาดไหนแล้วเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำไมคนจีนเนี่ยเขาถึงได้รักพระองค์ท่าน
ครับ ครับ
ซีรีส์คนบ้านเดียวกัน เดินทางสู่ภาคตะวันออกของประเทศไทย
นี่บังเขามีวิธีให้กำลังใจมากแจ๋วมากเก่งมากฮะ ทั้งทั้งที่ฟันไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ โอ้โหนี่เราไปมาหลายที่เราไม่เคยเจอแบบนี้นะ
ก็คือพอคนที่มาทำด้วยกันแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการสร้างสายใยด้วยกันอ่าหนูตั้งกระทะให้ก่อนเลย เขาจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นเสา เป็นเรือน
เออเป็นชาวช่องนี่ก็เขาเรียกนับถือผีบรรพบุรุษเนาะ
ค่ะ
ผีหิ่งเขาจะทำเรือนหิ่งไว้บนบ้าน
พร้อมทานได้เลยค่ะ
อ๋อนี่แหละฮะ
นี่เลยค่ะ
ทานเนี่ยนะทานอันนี้นะฮะอันนี้ไม่ต้องทานนะคะ
กัดทาน
ใบตอง
เราทุกคนคือคนไทย เราทุกคนคือคนบ้านเดียวกัน อาทิตย์นี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
คนบ้านเดียวกันเย้
เล่าเรื่องเมืองจีนกับพรสวรรค์สัปดาห์นี้ ป๊อปปี้จะพาไปทำความรู้จักกับแพทย์แผนจีนคนไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านนรีเวชและการมีบุตรยากในกรุงปักกิ่ง ที่คนไข้จองคิวเต็มภายในหนึ่งวินาที บนเส้นทางที่ไม่ธรรมดากว่าจะเป็นหมอในวันนี้ กับคุณหมอยุทธกฤษอ่างมณีกุล อาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีห้ามพลาดนะคะ
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับสัปดาห์ของความรักแล้วโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ของความรักที่เป็นสีม่วง
ครับ
นะครับเราพูดถึงเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินตามเส้นทางสายไหมของสมเด็จพระเทพในพระราชนิพนธ์
มุ่งไกลในรอยสาย
ครับ
นะฮะซึ่งพระราชนิพนธ์ไว้ตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบสาม ที่พระองค์ท่านเสด็จเส้นทางสายไหมในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนปีนั้นนะฮะ
ครับ
สิบสี่ วันพอดีนะฮะเรามาลองย้อนดูนะว่าเมื่อ
ครับ
สามสิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยท่านเสด็จที่ไหนบ้าง
ครับ
นะฮะคือท่านออกจากกรุงเทพเนี่ยบินไปลงปักกิ่งก่อน
ครับ
ก็คือทางรัฐบาลปักกิ่งเนี่ยก็ให้การต้อนรับท่านเนี่ยสมฐานะแล้วก็ให้ท่านอยู่ที่ตำหนักเตียวยุไทยซึ่งเป็นเรือนรับรองที่ทรงเกียรตินะฮะแล้วก็พระองค์ท่านก็เสด็จวัดรามะนะฮะวัดอรหันต์ห้าร้อยรูปนะฮะวัดพระนอนในปักกิ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ ซึ่งเป็นวัดที่เวลาเราไปเที่ยวปักกิ่งทุกวันเนี่ย เราก็ต้องไปวัดรามะนี่แหละนะฮะซึ่งพระองค์ท่านก็เสด็จนะฮะเป็นมีเจ้าแม่กวนอิมที่สวยงามมากนะฮะอยู่ที่นั่น
ครับ
จากนั้นเนี่ย ท่านก็เริ่มต้นเนี่ย บินไปที่เมืองซีอาน นะก็คือว่าถือว่า
เป็นจุด
ซีอานหรือสางอานเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายแพรไหมนะฮะ
เริ่มต้น
ที่ซีอานเนี่ย ท่านก็ เสด็จพระราชดำเนินไปดู ฐานม้าของจินซีนะฮะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เริ่มที่จะมีการ ค้นพบใหม่ๆนะฮะ
ยังไม่มีการสร้างอาคารครอบคลุมเหมือนปัจจุบัน
ยังยัง ยังเริ่มต้นมากนะฮะ
ครับ
ก็คือเป็นยุคที่ คนทั่วโลก ตื่นเต้นกับสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดนะฮะของโลกซึ่งจาร์กชีรักเนี่ย ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคน ให้ ฉายาเลยนะว่ามันยิ่งใหญ่มากหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะท่านก็เสด็จที่ คือสมเด็จพระเทพเนี่ย ถ้าดูดูอ่านจากหนังสือเล่มนี้ท่านเสด็จสุสานเยอะมาก ทั้งสุสานจินซีสุสานราชวงศ์ฮั่นสุสานเจ้าหญิงต่างๆแม้กระทั่งสุสานของ ผู้คนในมุสลิมในพื้นแผ่นดินมุสลิมเนี่ยนะสุสานอัสถานาไปที่ทูรุฟานเนี่ยเพราะว่าสุสานเนี่ยก็คือแหล่งขุดค้นที่บ่งบอกถึงประวัติความเป็นมานะฮะท่านเสด็จเยอะมากเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้วนะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ออกจาก หลานโจเอ่อออกจากซีอานเนี่ย
ซีอาน
ไปที่หลานโจ นะไปหลานโจก็คือเมืองที่มีวัดปิงหลิงซื่อนะฮะแต่ว่าท่านไปหลานโจเนี่ยท่านก็ไปที่พิพิธภัณฑ์ของการซื่อนะซึ่ง พวกเราก็เคยไปนะที่นั่นก็จะมีม้า ม้าบินแห่งการซื่อซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวจีนเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บเรื่องราวของเส้นทางสายไหมเอาไว้ที่นั่น สมบูรณ์มากที่หนึ่งนะฮะแต่ว่าทุกวันเนี่ย ไปยากแล้วเนื่องจากว่ารัฐบาลจีนไม่ยอมให้ บริษัทท่องเที่ยวเนี่ยซื้อตั๋วล่วงหน้า ถ้าใครอยากจะไปคือ
อืม
walk in อย่างเดียว
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ท่านเดินทางเมื่อคราวก่อน เสร็จแล้วเนี่ย สมเด็จพระเทพก็เดินทางต่อไปที่เจียยุกวน
อืม
เจียยุกวนก็คือป้อมปราการด่านสุดท้ายนะ
กำแพงเมืองจีนสุดเขตกำแพงเมืองจีนนะ
กำแพงเมืองจีน สุดเขตนะฮะ แล้วหน้าปกเล่มที่ผมมีอยู่เนี่ย
ครับ
หน้าปกมุ่งไกลในรอยทรายเล่มที่ผมใช้ประจำเนี่ย ก็คือพระองค์ท่านเนี่ยยืนอยู่บน ป้อม
อ่าฮะ
ของเจียยุกวาน นะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเห็นทะเลทรายออกไปเห็นกำแพงซากกำแพงเมืองจีนโบราณซึ่งมันเป็นเนินดินอ่ะเป็นกำแพงดินขึ้นมา
ครับ
แถบนั้นเนี่ย ก็จะเห็นอยู่ตรงนั้นท่านก็เสด็จแล้วก็ท่านก็เขียนเรื่องเล่าได้น่ารักมากหลายต่อหลายเรื่องที่ท่านเขียนเนี่ย ไกด์ทุกวันเนี่ย ก็ยังคงใช้ เป็นเรื่องเล่าเวลาเราไปเช่น
ครับ
นกนางแอ่น นะที่บินชนประตูแล้วมีเสียงกำแพงหรือแม้กระทั่งก้อนหินหนึ่งก้อน ที่วางเป็นสัญลักษณ์ของการก่อสร้างนะที่มีการเรื่องเล่าต่อก้อนหินหนึ่งก้อนท่านบันทึกเอาไว้แล้วก็ทุกวันนี้ถ้าใครไปก็จะมีเรื่องเล่าสองเรื่องนี้ประกอบ
ครับ
และท่านก็ไปกำแพงเมืองจีน ที่อยู่ใน เจียยุกวานซึ่งปัจจุบันเนี่ย <coughs> ถ้าใครไปเนี่ยเราก็จะมี เราก็เคยไปเหมือนกันก็ต้องเดินขึ้นไปบน
ใช่
บนภูเขาสูงนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ไปเมืองจิวฉวนจิวฉวนเนี่ย ทุกวันนี้เป็นจุดที่รัฐบาลจีนเนี่ยใช้ในการ ส่งนักบินอวกาศเหมือนแหลม
คานาเวอรัล
คานาเวอรัลอ่ะเหมือนแหลมคานาเวอรัลเลยนะฮะจีนใช้ที่นี่
คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลเป็น จากชุมชนเมืองเขาก็ใช้ตรงพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่เหมือนคล้ายๆนาซาของจีนนะครับในการส่งจรวดออกไปสำรวจอวกาศ
ใช่ ใช่ คือนี่มันอยู่แบบ อยู่แบบ ในทะเลทรายโกบีนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วท่านก็ไปที่เมืองตุนหวง ก็ไปถ้ำโม่เกาซึ่งเป็นถ้ำพระที่สวยที่สุดบนเส้นทางสายไหมพระองค์ท่านก็บันทึกเอาไว้ว่า เอ่อเข้าพบเข้าชมกี่ถ้ำกี่ถ้ำถ้ำหมายเลขที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าการไปชม
ครับ
ที่ตุนหวงเนี่ยก็จะ เลือกถ้ำที่สวยที่สมบูรณ์
คือจะมีถ้ำพระเยอะมากแต่ว่าก็จะคือต้องมาเลือกที่ที่สวยๆเพราะงั้นก็ดูไม่ทั่ว
ครับ ใช่ ดูไม่ทั่วนะฮะก็จะได้ดูที่ที่สำคัญสำคัญก็คือพระนอน
ครับ
ปางปรินิพพานนะฮะพระยืนที่สร้างโดยบูเชเทียน แล้วก็ถ้ำพระที่สมบูรณ์ที่สุดซึ่งปกติเขายังไม่เปิดให้ชมนะครับเสร็จจากนั้นเนี่ยท่านก็ เดินทางด้วยรถไฟเนี่ยไปที่เมืองทูลูฟาน
อืม
เข้าใจว่าในปีนั้นยังไม่มีรถไฟความเร็วสูง
ยังเป็นรถไฟฉึกฉักธรรมดาอ่า
ท่านก็ไปที่ทูลูฟาน
ครับ
ทูลูฟานก็คือเมืองของมุสลิมและท่านก็ไปที่ เมืองโบราณเกาชางที่พระถังซัมจั๋งเนี่ยเคยไปอยู่ที่นั่น
ครับ
ซึ่ง เวลาเราเดินทางไปเนี่ยก็จะไปเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ท่านก็จะไป ชม ระบบน้ำใต้ดินนะผานเอ๋อจิงนะฮะที่ถูลูฟานเนี่ยก็จะมีที่ชมอยู่
ครับ
สองสาม จุดสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีการสร้าง อนุสรณ์สถานสำหรับไซอิ๋ว
อ่ะยังไม่มีรูปปั้นของพระถังซัมจั๋งอะไรตรงนั้นฮะ
ยังไม่มี ยังไม่มีนะฮะแล้วก็ท่านก็ไปหลังจากนั้นท่านก็เข้าไปที่อุรุมุฉี อุรุมุฉีก็คือเมืองหลวงของซินเกียง
ครับ
แต่ท่านเนี่ยบินไปถึงคัชกา
อืม
คัชกาเนี่ยก็เป็นเมืองที่พระถังซัมจั๋งไปเหมือนกันมันจะไกลออกไปอีก คือทุกวันเนี่ยใครไปคัชกาปัจจุบันเนี่ย ที่นั่นเนี่ยถ้าเป็นทัวร์เนี่ยนะฮะก็จะลำบากมากเพราะอาหารการกินเนี่ย <laughs> จะหา ต้องแบบต้องกินของพื้นเมืองให้ได้
ครับ
นะโรงแรมก็ประมาณสักสามดาวเศษๆนะฮะ
ครับ
แต่ว่าโอ้แน่นอนพระองค์ท่านเสด็จไปในฐานะ ผู้นำคนสำคัญคนหนึ่งเนี่ยแต่สามสิบสี่ปีที่แล้วยังไงยังไงเนี่ยก็ยังคงเป็น
มันไม่สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันแน่
บ้านเมืองที่ ที่ยังยังแบบเห็นความโบราณอยู่นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ค่อยบินกลับไปที่กวางโจว
ๆครับ ครับ
นะแล้วก็ไปกลับทางกวางโจวนะฮะไปปักกิ่งแต่กลับมาทางกวางโจวนั่นก็คือ
ครับ อ่า
สามสิบกว่าปีที่แล้วที่พระองค์ท่านเสด็จ
ครับ ที่ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าสามสิบกว่าปีที่แล้วการเสด็จเยือนเส้นทางสายไหมเนี่ยเป็นความยากลำบากมากแล้วก็การที่พระองค์ท่านเดินทางในเส้นทางสายไหมเนี่ยหนึ่งก็คือพระองค์ท่านเนี่ยเป็นนักประวัติศาสตร์อยู่แล้ว
ครับ
ก็ได้ศึกษาประวัติศาสตร์คือมีพระปรีชาสามารถด้านประวัติศาสตร์และมีความสนพระทัยในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะการเดินทางตรงนั้นเนี่ยพระองค์ท่านต้องอาศัยความอดทนมากเพราะว่าเดินทางเส้นทางสายไหมเนี่ย ร่วมๆ สี่พัน กิโล แล้วการเดินทางซึ่งสมัยที่ยังไม่มีซูเปอร์ไฮเวย์ไม่มีรถไฟความเร็วสูงห้องน้ำยังไม่สะดวกสะดวกสบายเหมือนกับที่เราท่านไปในปัจจุบันนี้เนี่ยซึ่งมันสะดวกสบายมากเนี่ยนะครับมันต้องยากลำบากขนาดไหนแล้วเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำไมคนจีนเนี่ยเขาถึงได้รักพระองค์ท่านพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ ครับ
ไปสัมผัสกับชีวิตจริงๆต้องถือว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็น
เป็นลูกหลานอ่ะเป็นลูกหลานคนจีน
เป็น ใช่แล้วคนจีนก็รู้สึกว่าพระองค์ท่านเนี่ย
เป็นเป็นเป็นญาติ
ไม่มีไม่มีไม่มีการถือพระองค์
ครับเป็นญาติ
อะไรมากแล้วก็สามารถสื่อสารกับคนจีนได้ด้วยภาษาจีนอย่างคล่องแคล่วอย่าลืมว่าคนจีนเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยมีสถาบันกษัตริย์ เขาสูญเสียสถาบันกษัตริย์ไปเขาสูญเสีย ศูนย์รวมหัวใจไปแต่ว่าเมื่อมีเจ้าหญิงจากประเทศไทยซึ่งเป็นมิตรประเทศไปถึงที่นู่นเนี่ย <coughs> ความรักความผูกพันที่มีเนี่ยจึงค่อยๆสานแล้วเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยสร้างขึ้นมาแล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยจีนเนี่ยซึ่งไม่มีวันที่จะฉีกขาดจากกันได้เลยเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นเป็น เรียกได้ว่าเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญมากๆที่ทำให้ประเทศไทยกับจีนเนี่ย
ฮะ
ยังไงก็ต้องผูกพันกันแล้วก็ไม่มีทางที่จะแบบพรากจากกันหรือจะโกรธเกลียดกันได้เลยอ่ะ
คือ พระราชกรณียกิจระหว่างสมเด็จพระเทพกับจีนเนี่ย เป็นพระราชกรณียกิจตลอดกาล
อืม
คือไม่มีที่สิ้นสุดทำไปเรื่อยนะเป็นเป็นชั่วชีวิตอ่ะ
ครับ เราต้องบอกว่าท่านทำด้วยความวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างมากนะครับคือเรียกได้ว่าทั้งหมดนี้เนี่ย คือก็ไม่ใช่เพื่อแบบพระองค์ท่านนะแต่ว่าเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของประเทศไทยกับจีน
ครับเป็นประโยชน์ของคนไทย
ครับ
นะฮะเป็นประโยชน์ของคนไทยคือ โอ้อันนี้เราถ้าเราไปย้อนดูว่า แต่ละครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จแล้วก่อให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่น่าเสียดายว่าคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ศึกษาแล้วก็ไม่สนใจที่จะเรียนรู้แล้วก็คนที่เป็นผู้นำทางการเมืองคนที่มีหน้าที่ทำให้แผ่นดินนี้เนี่ยมันสงบสุขเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายทอดออกไปแต่ว่าบางคนก็จงใจที่จะใช้สถานการณ์นี้เนี่ย
ครับ
สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองโดยใช้ความแตกแยกมาเป็น สิ่งหาเสียงนะอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยผมก็ไม่อยากจะพูดอะไร แรงในตรงนี้นะเอาไว้เป็นแรงข้างนอก
ก็ยังไงก็ช่วยกันสั่งสอนลูกหลานด้วยนะครับ <laughs> ว่าให้รักใน สิ่งที่เมืองไทยเราเนี่ยมีดีอยู่นะครับเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าพระองค์ท่านเนี่ยถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามที่สุดของประเทศไทย เม็ดหนึ่งเลยนะครับซึ่งเราจะต้องห่วงแหนครับขนาดพลเมืองจีนเนี่ยเขายังรักพระองค์ท่านมากมายขนาดนี้เนี่ยพลเมืองดีคนไทยทั้งหลายทั้งประเทศเนี่ยก็ควรจะรักและก็ทนุถนอมพระองค์ท่านมากมายยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ไทยจีนซะเป็นหลักนะครับ
ครับ
โดยที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวของความรักที่คนไทยมีต่อพระองค์ท่าน
เพราะว่า ครับเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะ เราไปเมืองจีนก็ไม่ต้องทำวีซ่าแล้ว
ใช่
นะฮะก็เชิญชวนไปเที่ยวประเทศจีนกันนะฮะช่วงแรกๆถ้าไปกันเองอาจจะลำบากหน่อยนะแต่ว่าอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยไปจีนก็จะง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพูดคุยเรื่องการท่องเที่ยวกันต่อครับ
ครับ ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ